สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับย่างเข้าเดือนที่สี่ของปีนี้แล้วนะครับ กับปีใหม่ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย ครบหนึ่งไตรมาสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนราคาทองคำกันนะครับสัปดาห์หนึ่งครั้งกับ Forex at Home เหมือนเดิมนะครับ ก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำ วิ่งลงมาถึงโลเดิมนะครับเกือบเกือบจะโลเดิมแล้วก็มีการ rebound กลับไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทบทวนว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยอะไรกันไว้นะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะมองตลาดทองคำยังไงนะครับ เอ่อให้ดูกราฟตัวนี้ก่อนนะครับเป็นกราฟของบทสรุปสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้คือสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้คือสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ล่าสุดนะครับ ก็แนวรับแนวต้านทั้งสองสัปดาห์ผมก็ยังเอาไว้ที่เดิมนะครับแต่ว่ามี มี movement ของราคานิดนึงก็คือสัปดาห์ก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยมัน break out ตัว wedge pattern นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดที่หน้างานอีกทีหนึ่งว่า wedge pattern ที่เราพูดถึงมันเป็นยังไงนะครับในสัปดาห์ที่แล้ว ก็ break out ลงมาแล้วก็วิ่งกลับไปที่เดิมนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรา ก่อนที่จะไปดูเทคนิคในสัปดาห์นี้ข่าวมีไม่ค่อยเยอะนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรให้เล่ามากมาย ก็ทบทวนข่าวที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้ากับตัวเลขที่สำคัญของสัปดาห์ที่แล้วก็คือตัวเลข Non-Farm Payroll ก่อนนะครับ Non-Farm Payroll ของอเมริกาในวันศุกร์เนี่ยออกมาเกินคาดนะครับคือตำแหน่งงาน ใหม่เนี่ยมันสูงขึ้นเกือบหนึ่งล้านตำแหน่งจากที่คาดการไว้ประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะครับก็ถือว่าดีกว่า ครั้งก่อนหน้านี้เท่าตัวนะครับ ก็ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่ดีเกินคาดนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยลดลงจากที่ก่อนหน้านี้เดือนมีเดือนกุมภาเนี่ย มัน หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็เดือนมีนาก็ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัวนี้ดีขึ้นตลอดนะครับ แต่เนื่องจากว่าแต่เนื่องจากว่าในวันศุกร์เนี่ยมันเป็นวัน Easter Friday นะครับตลาดมันปิด ตลาดตลาดยุโรปนะครับธนาคารปิดตลาดเอเชียธนาคารปิดมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ย มันดูซบเซาถึงแม้ว่าจะมีข่าว เอ็น เอฟ พี ออกมาก็ตามนะครับ แล้วเช่นเดียวกันในวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยก็ยังเป็น Easter Monday อยู่นะครับตลาด นิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะครับตลาดจีนยุโรป อังกฤษเนี่ยปิดหมดนะครับนั้น จำนวนผู้เล่นหรือเทรดเดอร์หรือ big bank ต่างๆที่มีการลงทุนในตลาด Forex มันก็จะน้อยลงดังนั้นตลาดมันก็อาจจะยังไม่คึกคักนะครับ แต่ก็ให้ระมัดระวังในเช้าวันอังคารนะครับที่เป็นเช้า ที่เขาเริ่มกลับมาจาก Long Holiday ของเขาเนี่ยนะครับ ว่าตลาดจะขานรับกับตัวเลข เอ็น เอฟ พี ของทางอเมริกาเนี่ย ยังไงนะครับถ้าเขาขานรับในเชิง ในเชิงบวกแบบแรงๆนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่ตลาดเอเชียเลยแหละ ครับซึ่ง การขานรับตัวเลขนี้เนี่ยมันหมายความว่า ความเชื่อมั่น ต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือการ การ recovery เศรษฐกิจของอเมริกามันก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็อาจจะไปส่งผลในเชิงลบ ให้กับพวก commodity currency นะครับไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียเนี่ยก็อาจจะอ่อนค่าลงไปในช่วงตลาดเอเชีย อาจจะรวมถึงทองคำด้วยก็ได้นะครับก็ลองจับตาดูในเช้าวันอังคาร ถ้าเขามีผลแรงๆจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งเลยแหละมันจะไม่ได้รอนานหรอกครับหกโมงครึ่งได้เห็นละช่วงตลาดนิเคอีเปิดตลาดออสเตรเลียเปิดเนี่ยแต่จะชัดเจนหนักๆที่สุดตอนที่ตลาดจีนเปิดตอน แปดโมงครึ่งวันอังคารนะครับ มีข่าวที่อ่านมาเนี่ยเพิ่มเติมอยู่นิดนึงก็คือ ล่าสุดที่ผมเช็คมาเมื่อเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้า ทางอเมริกาเนี่ยได้หยุดผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาไปแล้วนะครับ ที่ ที่ Baltimore plant นะครับเขาหยุดผลิตแล้วก็ เข้าไปดูเนื้อเนื้อข่าวในลึกๆของเรื่องนี้เนี่ยคือเขาเอา วัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาใช้ผลิตแทนนะครับซึ่งข้อดีของจอห์นสันจอห์นสันก็คือ เขาฉีดแค่โดสเดียวนะครับก็ก็คือไม่ต้องฉีดสองโดสเหมือนกับบริษัทอื่นๆอันนี้ก็เป็นข่าวแจ้งไว้เพื่อทราบเท่านั้นเองนะครับทีนี้การที่เอาของจอห์นสันจอห์นสันมาฉีดเนี่ยเอามามาผลิตแทนแล้วก็เอาไปฉีดเนี่ย มันแปลว่า lead time ที่เขาใช้ในการ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ของอเมริกาเขาจะลดลงนะครับเพราะว่า จอห์นสันจอห์นสันเนี่ยเขาฉีดแค่โดสเดียว ส่วนไฮไลท์ข่าวอื่นๆก็จะเป็นวัน วันพุธตีหนึ่งบ้านเรานะครับหรือเช้ามืดวันพฤหัสอันที่หนึ่งก่อนนะครับก็จะเป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute Meeting นะครับก็ในประเด็นนี้ก็คงต้องติดตามดูมุมมองทางการเงินของ คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับว่าจะออกมา ออกมา ตอบรับกับตัวเลข เอ็น เอฟ พี ที่มันดีขึ้นเนี่ยในเชิงบวกด้วยไหมแล้วก็มุมมองเรื่องของ นโยบายอัตราดอกเบี้ยอะไรพวกนี้มันจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าช่วงนี้น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยน โอเคคราวนี้ มาดู การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับว่ากราฟตอนนี้เขาบอกอะไรเราแล้วก็ จากที่เราพูดถึงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์นี้มันมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ เอาแนวรับแนวต้านก่อนนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยผม เนื่องจากกรอบ time frame นี้มันเป็นกรอบ time frame daily ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านมันก็จะยังวิ่งไปไม่ถึงเพราะว่ายัง sideway อยู่ที่นี่อยู่ ครับงั้นแนวต้านที่ผมให้ไว้เนี่ยมันก็จะเป็นที่เดิมนะครับ แนวรับก็ยังเป็นที่เดิมนะครับ ส่วนแนวรับแนวต้านเล็กๆที่อยู่ตรง swing curve ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะลงไปดู ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่า เราควรที่จะให้แนวรับแนวต้านในกรอบ time frame ที่เล็กลงตรงไหน ถ้าสมมุติว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่หลุดกรอบนี้ไปได้เลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแนวรับแนวต้านที่เอาไว้ ต่อเนื่อง สาม สัปดาห์นะครับ คราวนี้ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราวิเคราะห์ตลาดตรงนี้เอาไว้เป็น wedge pattern นะครับที่กรอบ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ recommend ฝากข้อเสนอแนะเพื่อนๆเอาไว้ว่า จากรูปแบบของราคาที่เขาเคลื่อนที่เป็น wedge pattern เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเขาอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ จากสภาวะที่เป็น wedge pattern ที่ผมขีดเส้นสีเหลืองเอาไว้เนี่ยให้ให้รอให้เขา breakout ด้านใดด้านหนึ่งก่อน แล้วค่อยหาจังหวะเข้าออเดอร์ตามเทรนด์นะครับ ซึ่งก็ผลสรุปสุดท้ายก็คือเขาเขาเลือกที่จะ breakout ข้างล่างนะครับ แต่ก็มาชนกับแนวรับเดิม แล้วก็ rebound กลับไป อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว อันถ้าถ้าเพื่อนๆที่เทรดตามคอนเซปต์ wedge pattern ก็คือ breakout แล้วก็รอให้เขาย่อขึ้นไปแล้วก็ตาม อันนี้ก็จะพอได้กำไรนะครับ ฉะนั้นเป้ากำไรเวลาที่เทรดเป็น daytime trader อย่างในกรอบ time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็แบ่งปิดกำไรที่แนวรับหรือแนวต้านถัดไป ควรจะปิดถ้าไม่ปิดทั้งหมดก็ปิดบางส่วนเพื่อที่จะกันกำไรเอาไว้นะครับ เพราะว่าอย่างกรณีนี้เนี่ยพอเขาวิ่งลงมาชนแนวรับข้างล่างแล้วเขาก็ rebound กลับไปที่เดิม ถ้าเราไม่ปิดบางส่วนของกำไรเราก็จะไม่ได้อะไรเลย เราก็จะเท่าทุนไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ breakout wedge pattern ลงมาข้างล่าง ในสัปดาห์นี้เนี่ย ก็ลบตัว wedge pattern ออกนะครับ เนื่องจาก pattern ราคามันเปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มว่าตอนนี้เราเห็นอะไรนะครับ จาก แนวรับเดิมตัวนี้ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ลงมาที่ touch up ตรงนี้เนี่ย บางบางท่านอาจจะมองตรงนี้เป็น double bottom นะครับ ก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้เป็น double bottom นะครับ แล้วก็ pull back กลับไป อันนี้ค่อนข้างจะ แรงไหมแรงนะครับ แต่ถามว่า แรงแค่ไหนเนี่ยต้องดูว่าเขาจะสามารถทะลุแนวต้านข้างบนได้ไหม เหมือนกับ pull back ตัวนี้นะครับ ก็คือไม่ผ่าน แล้วก็ลงกลับมาที่เดิม กลับขึ้นไปใหม่ ในลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น double bottom นะครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตในประเด็นนี้เพิ่มเติมเพื่อเป็นจุด ที่จะสามารถทำให้เรามีความมั่นใจระดับหนึ่งว่าการ pull back ของราคาจากรูปแบบของ pattern ที่เป็น double bottom หรือ double top เนี่ย มันจะไปได้ไกลๆนะครับ ให้เราดู divergence ด้วยนะครับ divergence ประเภทเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขยับไปที่ time frame day นะครับ divergence ประเภทนี้เนี่ยมันเรียกว่า exaggerated divergence exaggerated divergence นะครับ เอาชื่อแบบอ่านแบบไทยๆ มันจะได้ชัดเจนนะครับ divergence ประเภทนี้เนี่ยมันจะเป็นน้องของ classic divergence ก็คือรูปแบบของมันก็คือราคาเนี่ยมันมัน swing curve ของราคามันสามารถลงมาที่ระดับเดิมหรือใกล้เคียงเดิมกับราคาที่เป็น low เดิมหรือ high เดิมของเขานะครับ แต่ว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยหรือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันจะทำยอดได้ต่ำกว่าเดิม แบบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถ้าตีตามเส้นสีเหลืองเนี่ยมันก็คือเส้นนี้ที่ผมขีดไว้ให้นะครับ divergence ประเภทนี้เนี่ยเราเรียกว่า exaggerated divergence นะครับก็เป็นความรู้อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่ไม่ได้รู้ divergence ประเภทนี้ ทีนี้การที่เราเห็นตัว classic divergence หรือ divergence ประเภทนี้เนี่ยมันก็เป็นเป็นสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่พอจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าการ pullback ของราคาเนี่ยมันก็น่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะครับคำถามคือเขาจะไปได้ถึงไหนนะครับตัวนี้เนี่ยคงตอบล่วงหน้าให้เพื่อนๆไม่ได้ แล้วก็คงไม่มีใครตอบได้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูให้ดูเป็น step อย่างนี้นะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยตอนนี้ pullback ของเขาถือว่ามีแรงพอสมควรนะครับ จากที่มีแท่งเขียวในกรอบ time frame day สองแท่งต่อเนื่องอย่างนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีแท่งแดงก่อนหน้านี้ก็ตาม ก็ถือว่า pullback ก็ถือว่ามีแรงพอสมควรนะครับ ดังนั้นให้เราดูในวันอังคารนะครับ วันอังคารที่เขาเปิดตลาดมาแบบเต็ม steam ทั้งตลาดเอเชียกับตลาดยุโรปเนี่ยใช้แนวต้านข้างบนที่ผมให้ไว้นี่แหละครับ มันจะใกล้เคียงอย่างนี้แหละ ก็เป็นแนว Fibo level นะครับ จะใช้ยอดนี้หรือยอดนี้ก็ได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ อย่างแรกเลยด่านที่เขาจะต้องผ่านคือ Fibo ยี่สิบสามจุดหก ครับเขาต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนนะครับอันเพื่อนๆลองดูว่าในวันจันทร์ที่จะถึงในวันอังคารที่จะถึงเนี่ยเขามีปฏิกิริยากับแนวต้านที่ Fibo ยี่สิบสามจุดหก ยังไงนะครับ ก็ลองขยับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ จะได้อธิบายชัดขึ้น คือถ้าสมมุติว่าราคามาแตะที่ Fibo ยี่สิบสามจุดหก เนี่ยแล้วมันเป็นแค่การชะลอนะครับ ชะลอก็คือปรับฐานอาจจะในกรอบ time frame ที่เล็กกว่า สี่ ชั่วโมง เช่น time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆลงไปดูที่กรอบ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าถ้าเขายังปรับฐานเป็น sideway ในลักษณะอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว indicator ตัว Sto เนี่ยมันวิ่งลงมาข้างล่าง ในกรอบ time frame ที่เล็กกว่านะครับ เช่นถ้าเพื่อนๆเทรดที่ time frame สี่ ชั่วโมง ให้ลงไปดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวลองจะอธิบายที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงดูนะครับ ขยับ time frame ลงไปที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จะได้ชัดเจนขึ้น time frame หนึ่ง ชั่วโมงที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยคือ stochastic มันป้วนเปี้ยนอยู่โซนข้างบน โซน overbought นั่นมันมีความเป็นไปได้ว่า เวลาที่ราคามัน pull back กลับไปแล้วมันไปชนแนวต้านโซนนี้เนี่ย แถวแถว Fibo ยี่สิบสามจุดหก มันอาจจะเกิดการย่อปรับฐานนะครับ ถ้าเขาย่อปรับฐานเป็น sideway หรือย่อปรับฐานลงแรงๆอย่างนี้ก็ตามเนี่ยแล้วก็มาชนกับแนวรับข้างล่างประกอบกับตัว indicator stochastic เนี่ยมันขยับลงมาอยู่โซน oversold ราคาเป็น sideway นะครับจากนี้ลงมาโซน oversold ถ้าปรับฐานแบบนี้เนี่ยมันแปลว่ามันมีโอกาสที่จะสามารถทะลุแนว Fibo ยี่สิบสามจุดหก ไปได้นะครับ อันนี้คือวิธีสังเกตตลาดนะครับ แต่ถ้าสมมุติมันมัน pull back แบบแท่งแดงๆ ยาวๆ อาจจะสืบเนื่องมาจาก Fed หรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่แถลง Minute Meeting ออกมาในคืนวันพุธเนี่ย มันก็อาจจะลงมาที่เดิมก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่เข้าออเดอร์ตั้งแต่โซนข้างล่างไว้นะครับ ก็ retailing stop loss กันกำไรเอาไว้ให้ดีนะครับ ขยับ stop loss ตามเพื่อกันกำไรเอาไว้นะครับ จะเสียโอกาสตัวนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะปรับฐานจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ถ้าปรับฐานแล้วก็ไปต่อ แล้วก็สามารถที่จะ run อาร์ อาร์ ของเราต่อได้นะครับ ก็สรุปอีกทีหนึ่งก็คือถ้าถ้าเทรดที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ การดู stochastic ว่าจะไปต่อไหมเนี่ยให้ลงมาดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมง หรือ time frame สามสิบ นาที สอง time frame นี้นะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปจะทำยังไง ถ้าเขาสามารถที่จะทะลุแนว ยี่สิบสามจุดหก ไปได้เนี่ย แนวต้านถัดไปก็คือ สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แถวๆนี้จะเป็นแนวต้านถัดไปที่เขาจะต้องทะลุผ่านให้ได้ ดู time frame เล็กแล้ว อย่าลืมดู time frame ใหญ่นะครับ อย่าลืมว่าถ้าเขา pull back กลับไปเรื่อยๆเนี่ย ผ่านทะลุแนวต้านใดแนวต้านหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ให้เพื่อนๆดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นประกอบกันไปเสมอๆด้วยนะครับ คือดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ time frame day ด้วยนะครับเช่นเดียวกัน ถ้าสมมุติเขา pull back กลับไปแล้ว แท่งสีเขียวมันสั้นลงเรื่อยๆในกรอบ time frame day เนี่ย แล้วตัว stochastic เนี่ยมันเริ่มขยับขึ้นไปอยู่ข้างบน แต่ราคาเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไหนนะครับ คือมันยังไม่สามารถที่จะขึ้นถึงสวิงนี้ได้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปชนแนวต้านข้างบนแล้วโดนทุบลงมาใหม่นะครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะเข้า order buy หรือเข้า order sell เนี่ย อยากให้เราดูความเป็นไปของราคาที่ สาม กรอบ time frame นะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรดนะครับ time frame ที่ หนึ่ง คือ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ time frame ที่ สอง คือ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ time frame ที่ สาม คือ time frame day สุดท้ายสุดท้ายก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเราจะเข้า buy ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมว่าตอนนี้เทรนตลาดมันเป็น swing down ขาลงนะครับมันยังไม่ใช่ขาขึ้น มันเป็นขาลงดังนั้นก็ให้ดูกรอบ Channel Line สีแดงที่ผมขีดเอาไว้ด้วยนะครับมันจะเป็นจุดบังคับเทรนขาลงนะครับคือถ้า การ pull back กลับไปแล้วมันสามารถที่จะทะลุแนว Channel Line สีแดงได้เนี่ยมันแปลว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อแต่อันนั้นคงใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับแค่ ให้ข้อสังเกตเสนอแนะเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะตามตลาดขาขึ้นก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืม Channel Line เพราะว่าตอนนี้ของเขามันเป็น Swing Down นะครับก็คือเป็นสวิงขาลงอยู่อันนี้คือเทรนใหญ่ของตลาดยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆที่จะหาจังหวะเข้า sell ก็คงดูตัว indicator กับแนวต้านข้างบนเช่นเดียวกันว่าการ pull back กลับไปตัวนี้มันเริ่มอ่อนแรงเมื่อไหร่ แล้วก็ตัว Stochastic เนี่ย ใน Time Frame Daily มันเริ่มขยับขึ้นไปอยู่โซนข้างบนเมื่อไหร่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัว Sto เริ่มขึ้นไปข้างบนแล้วถึงหาโอกาสที่จะเปิด Order Sell นะครับตามแนวต้านข้างบนรวมถึง แนว Channel Line สีแดงนี้ด้วยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่ เราก็ต้องสังเกตตลาดไปเรื่อยๆนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะ มาสัมผัสในแนวเส้น Channel Line สีแดงกับ Fibonacci Level ที่เป็นแนวต้านในแนวนอนนะครับ แนวไหนที่มันมีความสอดคล้องกับ ตัว indicator มากที่สุดแนวนั้นจะเป็นแนวที่แข็งแรงที่สุดนะครับตัวอย่างเช่นถ้าสมมติ การ pull back กลับไปเนี่ยมันเป็นไปอย่างช้าๆนะครับอาจจะขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ตัว indicator stochastic ขึ้นไปอยู่โซนข้างบนเนี่ย มันก็อาจจะมาแตะ เส้นสีแดงเนี่ยในแนว Fibo สามสิบแปดจุดสอง หรือในแนว ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้น ตอนนี้เราบอกล่วงหน้ายังไม่ได้แต่เราสามารถ สังเกตตลาด ว่าเขาเคลื่อนที่ขึ้นแบบไหนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจบประมาณเท่านี้นะครับยาวคลิปยาวกว่าสัปดาห์ที่แล้วสาม สามนาทีนะครับก็มีเนื้อหาในเรื่องของเทคนิคเยอะพอสมควรใช้เวลาเยอะนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมีคำถามก็ทิ้งกันไว้ท้ายคลิปได้เช่นเดียวกันเหมือนกับทุกๆครั้งนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ